สวัสดีครับ อี พี นี้จะพามาดูอะไหล่เครื่องตัดหญ้านะครับที่ขายดีสุดพีคเลย เป็นช่วงหน้าฝนเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ ก็จะมี เชือกนะครับมีเชือก เชือกสตาร์ท ตัวนี้ขายดีมากนะครับ ต่อไปเป็นสปริงสำหรับพวก สี่หนึ่งหนึ่ง อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง หรือ เอ็น บี สี่หนึ่งหนึ่ง เนี่ย สปริงตัวนี้นะขายดีนะครับ ขายดี พื้นที่ใครใช้เครื่องรุ่นนี้เยอะนะ เก็บไว้เลยนะครับ เปลี่ยนบ่อยแน่นอน ต่อไปเป็นผ้าปั๊มอ่าอันนี้เป็นพวก เครื่อง เครื่องอ่าตัดหญ้าที่เป็นคาบูแบบผ้าปั๊มหรือพวกอ่าเครื่องพ่นยานะ <coughs> ช่วงช่วงทำนาจะขายดีนะไอเนี้ย เพราะว่าเขา ใช้ส่วนมากจะใช้ กับเครื่องพ่นยาเครื่องพ่นยา ทำนาจะขายดี ช่วงหน้าฝนก็ขายดีเช่นกันนะครับต่อไป เป็นยางก๊อกน้ำมันจะมีขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ขนาดเล็กและขนาดใหญ่อันนี้จะเป็นพวก สี่หนึ่งหนึ่ง อันนี้จะเป็นสามสองแปด ขายดีมากนะครับขายดี ต่อไปเป็นปะเก็นไอ้ปะเก็น ปะเก็นถ้วยคาบูนะครับปะเก็นถ้วยคาบู จะมีอยู่สองแบบ ที่ จะมีอยู่สองแบบนะครับที่เอามาตุนไว้ก็เพราะว่า <coughs> รุ่นที่เขานิยมใช้นะครับก็จะเป็นพวกสี่หนึ่งหนึ่งแล้วก็สามสองแปดเนี่ยฮะ มีอยู่สองแบบ ราคาไม่แพงนะครับ ต่อไปเป็นยางแยกน้ำมันสำหรับพวกเครื่องสี่จังหวะ ใช้คาบูแบบผ้าปั๊มนะตัวนี้ก็ขายดีนะ ใช้ไปนานๆไอ้นี่มันชอบแตก ต่อไปก็นี่ฮะ เหมือนกันใช้ไปนานๆแล้วมันสายมันแข็ง สายแข็งแล้วจะทำให้น้ำมันรั่ว นะสายแข็งสายแตกสายกรอบ นะแล้วก็ไอ้ตรงนี้นะมันจะมียางสีดำเนี่ย เมื่อใช้ไปนานๆมันจะหด หรือบางทีมันจะแข็งนะครับทั้งหดทั้งแข็งแหละทั้งหดทั้งแข็งทำให้น้ำมันมันรั่วนะครับเนี่ย อีกหนึ่งตัวที่ขายดีนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนพวกนี้ ก็เป็นพวก ปลั๊กหัวเทียนก็เอามาสำรองไว้ อ่า <coughs> สำรองไว้ ใครที่กำลัง เปิดร้านซ่อมนะเปิดร้านซ่อมหรือขายอะไรก็ต้องควรควรมีเก็บไว้นะครับ อย่างละตัวสองตัวก็พอนะสำหรับพื้นที่ที่ มีเครื่องซักผ้าเอ้ยไม่ใช่เครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นยา ที่ไม่เยอะนะก็เอามา ตุนไว้ตุนไว้นะ พอจะขายก็ได้ขายเลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้อะไรที่ขายดีในช่วงนี้ สวัสดีครับ